ติแล้วยายมาขายของแต่วันนี้อยากลองเอาของมาขาย แล้วเอาของมาขายเนี่ยขายทั้งของเล็กขายทั้งของน้อยของยิบของย่อยยันของใหญ่ เรียกว่าพิมพ์ริยายขายทุกอย่าง ใครซื้อมังก็ตามสบายที่ว่าจะขายที่ดินพร้อมบ้าน ประมาณสักหนึ่งไร่ มันเป็นที่ดินพร้อมด้วยบ้านเนื้อที่ประมาณสักหนึ่งไร่อุ้ย หลังใหญ่ยังกระซาลาติดทางด่วนรามอินทราเอกมัยขายไม่ได้สักทีเพราะมันมีปัญหาเขาไม่ได้เกี่ยงราคาแต่มีปัญหายังไม่ได้ขายคือไอ้บ้านที่จะขายมันไม่ใช่บ้านเรา มันเป็นบ้านของเขาไม่รู้เป็นบ้านของใคร คิดไปก็เสียดายจังคงจะได้หลายตังค์นะถ้าขายได้งั้นขายของที่เรามีจะดีกว่าจะได้ไม่มีปัญหา ว่าไหม เอ๋ยแล้วก็ว่าไหมการค้าการขายมันต้องใจถึงโครงการคนละครึ่งก็รวมขาย เขาจ่ายครึ่งหนึ่งเราก็ให้ครึ่งหนึ่ง มันถึงจะถูกวิธีขาย เมื่อวานขายได้แค่ครึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งใครจะซื้อไหม นี่จะซื้อก็ซื้อตอนนี้เดี๋ยวจะไปหลายที่ที่จะไปขายวันที่หนึ่งไประยองวันที่สองสงขลาสามสี่อยุธยาที่ห้าหาดใหญ่วันที่หกเมืองเพชรวันที่เจ็ดพระปิ่นเกล้าวันที่แปดไปพะเยาวันที่เก้าไปเชียงใหม่วันที่สิบ ไปไหนวันเนี้ย เออโดนวันที่สิบมา วันที่สิบภูเก็ตวันที่สิบเอ็ดบุรีรัมย์วันที่สิบสองไปบางระกำวันที่สิบสามไปลำละลายวันที่สิบสี่ไปขายตากฟ้าวันที่สิบห้าไปขายปากเกร็ดวันที่สิบหกไปขายร้อยเอ็ดวันที่สิบเจ็ดไปขายหนองคายวันที่สิบแปดไปฉะเชิงเทราวันที่สิบเก้าไปเกาะเสม็ดวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดไปปอยเปตแต่ไม่ไป โอ้ เอามาหากินมันทำไมเหนื่อยอย่างนี้วะ แต่วันนี้เลยมาขายงานวัดปีนี้เขาจัดเราเป็นงานใหญ่อ่ะ
เอ
อืม
ย นี่ ผมเป็นกรรมการวัดมาแล้วจ้า เฮ้ฮัทธามาทำบุญกันได้
โอ้ เอามาแล้ว มามามา
นักเล่นกลเขาก็มา ทะเลวังกาเชิญมาดูกันได้
เชิญพี่น้องมาปิดทองลูกนิมิต
มาเล่นกลก็คิดว่าจะมาหารายได้
อ๋อมาหารายได้
เออ จ้า
ยายอยู่ร้านขายของ
ผมอยู่กองอำนวยการ
ผมเล่นกลอยู่ในงานข้างร้านยาย
เชิญจ้าเชิญจ้าเอามาซื้อของ
ก็เชิญมาปิดทอง
เชิญมาดูงูได้
อ่าอืม
ให้เชิญมาดูงูได้ผมนักเล่นกลอายุก่อนก่อนก็ต้องปล่อยพังพรกัดกับงูเห่าใหญ่
เออ
มีงูเห่าตัวเท่าขาวันนี้ผมมีงูเห่าตัวเท่าขาเขาเรียกกันว่าพญางูเห่าไฟเลื้อยผ่านที่ไหนไฟไหม้ที่นั่นไม่ว่ากองอำนวยการร้านขายอะไรอ้าว
อ้าว
ไป
เว้ย
อะไรแล้วคนละที่กัน
โอ้ยน้อง
เอ้ย เชิญซื้อธูปเทียนทอง
มาซื้อของกันดีกว่า
ปล่อยงูเห่าแล้วจ้า
เดี๋ยวร้านค้าก็ไฟไหม้ โอ้ย
ไม่เกี่ยวกัน
โอ้ยอ่า
มาทำบุญวัดเรา
งูเห่าเริ่มจอง
เชิญมาปิดทองงูเห่าได้
สตินี่จะไปยุ่งกับเขา
ไม่เกี่ยว เบาๆเสียงเลยเจ๊
โอ้ยมา
คนละงาน
ทำบุญวันนี้จะโชคดีในวันหน้า
หิวไหมจ๊ะ
หิวจ้า เบาๆที่ยาย โอ้ ดังอ่ะ ผมกำลังเชิญคนมาสร้างบุญสร้างกุศล
ยายก็เชิญคนละมาซื้อของยาย
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
อ๋อ
มาปิดทองกันก่อน
มาซื้อของกันก่อน
ตอนนี้พังพรกัดกับงูเห่าไฟ
ร้านยายมีลูกชิ้นเด้งดึงดึงดึงนี่
ญาติโยมอย่าเพิ่งลังเลใจ นี่ลูกนิมิต
ลูกชิ้นเด้งดึง
ลูกที่สองลูกที่หนึ่งแล้วก็ปิดได้ นี่ลูกนิมิต
ลูกชิ้นเด้งดึง
ลูกนิมิต
เด้งดึง
ลูกนิมิตเด้งได้
อ๋อ
เชิญมาสั่งสมบุญกันไว้ก่อน
ตอนนี้พังพรกัดกับงูเห่าไฟพังพรกัดซ้ายงูเห่าฉกขวา
เชิญพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย
และพังพรกัดทอง
มาปิดทองลูกนิมิต
งูเห่าพ่นพิษ
ลูกนิมิตหลบได้
เชิญคนไป
ไม่เกี่ยวกันสิครับ
เออ
เดี๋ยวเจ้าอาวาสจะมาแจกวัตถุมงคล
เออ
วัตถุมงคล
ยายก็ขนของดีๆมาขายนะ
พังพรโดดกัด
เจ้าอาวาสกำลังมา
งูเห่าฉกขวา
เจ้าอาวาสฉกซ้าย
ระวัง
ใจเย็น
อ่าอ่า
ไอ้เจ้าอาวาสพรมน้ำมนต์ทุกคนที่มา
งูเห่ากัดขา
เจ้าอาวาสนะ
โอ้ย ไอ้หนุ่มก็ระวังงูหน่อยสิเฮ้ย
ไม่เกี่ยวกันเลย
เรื่องใหญ่นะเนี่ย
นี่ ถ้างูเห่ากัดเจ้าอาวาสเขาให้เอาเชือกรัดช่วยชีวิตได้
เออ
เออเชือกรัดจะช่วยชีวิตได้
ถ้างูกัดที่มือ
รัดแขนให้แน่นๆกันพิษวิ่งแล่นเข้าหัวใจ
ถ้างูกัดที่เท้า
รัดขาให้แน่นๆกันพิษวิ่งแล่นเข้าหัวใจ
ถ้ากัดที่โรงละคร
รัดพารากอนให้แน่นๆกันพิษวิ่งแล่นเข้าสะพานควาย โอ้ย
ไม่ต้องเอาเชือกรัดละขนาดนั้นไม่ต้องเอาเชือกรัดขนาดนั้นเพราะว่าผมมีวานกันพิษงูได้เออกันพิษงูได้
คุณคุณ
วานนี้เป็นวานสุดยอดวาน
ฮะ
ของหลวงปู่หวานท่านปลุกเสกไว้ ใครมีวานว่าจะค้าขายร่ำรวยซื้อหวยจะถูกหวยจะรวยกว่าใครก็ได้
ฮะ ฮะ
เออ วันนี้ผมมีมาแจก
โอ้
ใครมีเงินมาแลกเดี๋ยวผมจะแจกให้
แล้วบอกว่าจะแจกแต่ต้องเอาเงินแลกไอ้นี่เขาแจกยังไง
อ่าแจกแจก
ราคาเท่าไหร่
อ๋อหนึ่งพัน
ทำไงกันให้เราก็อยากได้ขายของก็ยังไม่ได้ทำยังไงดีวะ
ยายก็ไปหายืมใครก่อนก็ได้
เว้ยจะไปยืมใครเรา จะไปเอาจากใคร ยืมสักพันก่อนได้ไหมพวง
เอาเข้าบ้านกูเลย
ฮะ
ว่ายายไม่ต้องห่วงหรอกผมไม่มีให้
หน่อยไง
ก็ผมมีแค่ห้าร้อย
งั้นเอามาห้าร้อยเหลืออีกห้าร้อยค่อยเอามาให้ยายยายไม่เดือดร้อนเรื่องตุงเรื่องตังห้าร้อยวันหลังค่อยเอามาให้ก็ได้ ขยันใช้หนี้สักหน่อยอาทิตย์ละร้อยสองร้อยทยอยให้ยายนะ นะ
อ้าว ก็ฉันมีห้าร้อยอยู่เมื่อตะกี้แล้วตอนนี้เป็นหนี้เขาได้ยังไง
คงเป็นเพราะแกไม่มีวานก็คงเป็นเพราะแกไม่มีวานทำไมอย่างนั้นก็คงไม่เป็นนี่ใครนี่เป็นวานอย่างรู้ของหลวงปู่หวานเป็นวานอย่างรู้ของหลวงปู่หวานถ้าใครกำวานถามอะไรก็ตอบได้
เฮ้ยฉันขอกำวานดูหน่อยละกัน
เฮ้ย
ลองถามฉันที่จะตอบได้ไหม
อ่าได้กำวานและไปนั่งเก้าอี้ถ้าอยากลองดีก็ลองได้
เออ
เอางั้นมามานั่งตรงนี้นั่งบนเก้าอี้
อ่ะนั่งเลย
จะถามอะไร
แล้วเอาผ้าคลุมดูยายช่วยเอาผ้าคลุมมันดู
อ๋อเอาเหรอ
แล้วจะได้รู้ว่าตอบได้หรือไม่ได้อ่ะ
เอา เอาผ้าคลุมดู
เออ อ่ะคลุมเลยคลุมเลยไม่ต้องเห็น
อ๋อ
เอาเลยถือเลยอ่ะ คลุมเลยเออเอาแล้วเอาผ้าคลุมดูก็จะได้รู้ว่าตอบได้หรือไม่ได้เออเออเออสาธุสาธุเป็นไงเป็นไงอ่ะเอาผ้าคลุมก็แล้วกันนะมันกำว่านยังไงก็ตอบได้เออตอบได้เออว่าตอบได้สาธุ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  ด้วยบารมีของหลวงปู่หวานถ้าใครกำว่านก็ขอให้ตอบได้โอมเพียง
โอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงว่านเสียงว่าน
เดี๋ยว
ขอโทษวันนี้วันนี้มือหนัก
โอ้ย แล้วแล้วมึงเอาข้างแหวนตีอ่ะ
พวงเอ้ย
เอ้ย
พวงเอ้ย
เอ้ย
เหมือนเคยได้ยินที่ไหนอ่ะ
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ผู้ชาย
รู้จัก
คุ้นมากๆมันน่าจะใช่
ใจเย็นๆใจเย็นๆยาย พวงเอ้ย
เอ้ย
ตามมา
ตามละจ้า
ถามได้
ตอบได้
เออตอบได้เออว่าตอบได้อ่ะแกชื่ออะไร
ชื่อพวงจ้า
อ่ะเป็นไงล่ะเห็นไหมยายอ่ะ
ก็มึงเรียกชื่อกันอยู่ตะกี้ถ้าถามอย่างนี้กูก็ตอบได้
เอาเหรอ
เออเออ งั้นยายถามมั่งจะดีกว่า
อ๋อได้เลยจ้าอยากจะถามอะไร
มา
อ่ะ
พวงเอ๋ย
อ่ะ
เอ้ย
พวงเอ๋ย
เอ้ย
พวงเอ๋ย
เอ้ย
พวงเอ๋ย
โอ้ยไปเล่นข้างนอกไป
พวงเอ๋ย
เอ้ย
พวงเอ๋ย
เอ้ย
พวงเอ๋ย
เอ้ย
ตามมา
ตามละจ้า
ถามได้
ตอบได้
เออ ก็ตอบได้ นี่เสียงอะไร
เสียงนกหวีด
เป็นไงยาย
มันตอบได้แล้วทำไมมันรู้
อ๋อมันกำวานอยู่มันเลยตอบได้ พวงเอ้ย
เอ้ย
ตามมา
ตามละจ้า
ถามได้
ตอบได้
เออตอบได้เออว่าตอบได้อ่ะนี่อะไร
ฮะ
เอา
ว่านมึงหาละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมึงจะหาทำไม สาธุนะโมตัสสะตัดคำว่าฮะมึงออกไป
โอ้ย
เออ พวงเอ้ย
เอ้ย
ตามมา
ตามละจ้า
ถามได้
ตอบได้
อ่ะนี่อะไร
สับปะรด
อ่ะตอบได้หมดเห็นไหมเห็นไหมเออเห็นไหมเออว่าเห็นไหมฮะอ้าวอะไรอ่ะมามาอะไรก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะนี่อะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
มะละกอ
อ่านี่ก็ ตอบได้เดี๋ยวจะหาว่าเรารู้กันอ่ะทุกทุกท่านร่วมเล่นได้เออพวงเอ้ย
เอ้ย
ตามมา
ตามละจ้า
ถามได้
ตอบ
ได้ ตอบได้เออว่าตอบได้ ขอ
ไปถามไกลๆเลยดีกว่า อยากรู้ว่ามันจะตอบได้ไหม
งั้นขออนุญาตลงไปข้างล่าง อนุญาตลงไปข้างล่างไปพบกับคนที่นั่งก็ทั้งหญิงชายเออพวงเอ้ยเอ้ยตามมา
ตามนะจ๊ะ
ถามได้
ตอบได้
ผู้หญิง
รู้จัก
ผู้ชาย
รู้จัก
จะถามยากๆแต่ว่ามันตอบง่ายๆอ่ะผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆผู้หญิงเขาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
เขาเป็นผู้ชาย
อ่ามันอย่างกับตาเห็น
โอ้ยแม่นเว้ย แม่น
ขนาดมองไม่เห็นก็ยังตอบได้เออแล้วจิตใจผู้ชายคนนี้ แล้วจิตใจของผู้ชายคนนี้แกช่วยบอกฉันทีเขาเป็นคนยังไง
เขาเป็นคนยังไงเขารักใครรักจริงใครๆก็รู้แต่ไม่ค่อยเลี้ยงดูไม่รู้เป็นคนยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะตอบอะไรเกรงใจฉันมั้งฉันยืนอยู่ข้างล่างนะมันอันตรายเออแล้วมันอันตรายนี่อ่ะแล้วข้อมือเขาใส่อะไรมา
ใส่นาฬิกาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
เออ เฮ้ย
เฮ้ยว่าว่าหลวงปู่มึงฟังไม่ค่อยดีว่ะ
ไอ เดี๋ยวก่อนนี่เอาดีๆเออเฮ้ยแต่เขาไม่ได้ใส่นาฬิกา
ก็ไม่ค่อยมีราคาคงไม่กล้าใส่
โอ้ยพูดไปมาตะกี้ว่าฉันอยู่ตรงนี้นะมันอันตราย ถ้าอยากร่วมเล่นกับผมมั่งนะท่านที่นั่งก็ทั้งหญิงชายท่านมีอะไรไกวควักมา จะได้รู้ว่าตอบได้หรือไม่ได้อะเออตอบได้หรือไม่ได้ใครมีอะไรใครมีอะไร
ลองดู ลองดูใครมีอะไรอยู่ช่วยยืนให้
อ่าได้ครับได้เลยครับแล้วผมก็รักมาอย่างไวเออพวงเอ้ยเอ้ยตามมา
เอา
ตามนะจ๊ะ
ถามได้
ตอบได้
ตอบได้เออว่าตอบได้อ่ะมีอะไร
โทรศัพท์
เห็นไหมครับนี่ก็ตอบได้
เฮ้ย
เอออันนี้ก็ตอบได้อ่ะใครมีอะไรกันอีกบ้างอ่ะเออท่านที่นั่งอยู่ใกล้ๆหรือไกลๆอ่ะคุณพี่ครับให้ควักมาจะได้รู้ว่ามันตอบได้ไม่ได้